ตอนนี้เราก็อยู่ตรงตลาดมือสองนะคะทุกคน อยู่โบกองอีกแล้วค่ะ มือสอง แต่ว่าตลาดไม่ใหญ่ตลาดเล็ก เราก็ได้กระเป๋าอีกแล้วค่ะทุกคน ได้กระเป๋ามาอีกแล้วสองลูก กระเป๋าเต็มบ้านแล้ว คนก็ไม่ค่อยตลาดน้อย ไม่ค่อยเยอะ ก็อยู่ตรงดอกไม้ ดอก อันนี้ใช่ไหม มีอยู่กลุ่มหนึ่ง เราก็อยู่ตรงดอกไม้ด้วย ตลาด ตลาดเขานี่ตลาดนะคะ อีกคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ พอแล้วนะคะทุกคน อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน หาไม่เจอ อยู่ตรงอันนี้นะคะคลองเปนะคะ อยู่ตรงอีเกีย ตลาดไม่มีไม่ค่อยเยอะเนี่ย มีอยู่แค่นี้เอง ตลาดไม่เยอะไม่ใหญ่ วันนี้วันเสาร์ไง เด้เนี่ย <laughs> เดินอยู่ เดินหาอยู่เด้ไม่รู้อยู่ไหน เดินหาคนอยู่ เดินหาคนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เจอกระเป๋าอีกแล้ว หากันเจอแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะทุกคน กลับแล้วเด้อตอนนี้เราก็อยู่สองคนตายายแล้วนะคะทุกคน <laughs> กลับไปกินข้าวเด้อ ไปกินข้าว เข้าไปในช้อปปิ้งกินข้าว มันร้อนแต่ก็มีลม มันร้อนแต่มีลม